สกูปิดูปิดู
เงาการ์ตูน
การ์ตูนตัวแรกครับ
เฮ้ย
แรก
โดเรมอน
ถูกต้องครับ
โอ้ยเห็น
น้องไข่มุกเก่งมาก
การ์ตูนต่อไปครับ
โคนัน
ถูกต้องครับ
ขอโคนันได้ไหมอ่ะ
เอาละกูอยากดูคนเนี้ย
การ์ตูนตัวต่อไปครับ คืออะไรเอ่ย
โอ้อะไรใหญ่เลยอะไรนะ
สาม
ไอ้นั่นน่ะนึกไม่ออกมันนึกชื่อไม่ออกอ่ะ
สอง
มันนึกชื่อไม่ออก
มาสเตอร์พีซอ่ะ
มาสเตอร์พีซผิดครับ
พีท
ลูฟี่จากวันพีช
ถูกต้องครับ
มาตรง
การ์ตูนต่อไปครับ
ชินจัง
ถูกต้องครับ
อุ้ยถ้าหนูไม่ได้หนู
จังอ่ะ
หนูโง่เลยนะถ้าหนูไม่ได้อ่ะ
การ์ตูนต่อไปครับสามถูกต้องครับ
ไม่ใช่
อะไร
ไม่ได้
การ์ตูนต่อไปครับสาม
อุ้ยของแม่
สอง
ของแม่
หนึ่งไปครับ
ของแม่
อะไร
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ของแม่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 
อาราเล่
การ์ตูนต่อไปครับ
อ่ะ
สาม
อ๋อที่มันเป็นนินจา
เฮ้ยสอง
นินจาอะไรวะนึกไม่ออก
ถึงได้
นารูโตะ
ถูกต้องครับ
นารูโตะเป็นจัมโบ้
การ์ตูนต่อไปครับ
โอ้ยทอมแอนเจอรี่
ถูกต้องครับ
มันต้องรุ่นนี้
เกิดทันด้วยเกิดทันด้วย
การ์ตูนต่อไปครับสามสอง
แต่ไม่รู้จักชื่อ
หนึ่งไปครับแม่
กาฟิล
ถูกต้องครับแมวส้มกาฟิลการ์ตูนต่อไปครับสาม
เบจิต้า
โงกุล
ถูกต้องครับการ์ตูนต่อไปครับ
เฮ้ย
สาม
คิงคอง
ถูกครับ
คิงคองใจแอน
ใจแอนถูกต้องครับการ์ตูนต่อไปครับสาม
ออกไปก่อนเลย
อุ้ย
สอง
อะไรอ่ะแมวเหรอ
ขอแม่ตอบขอแม่
อะไรอ่ะ
พินนอคคิโอ
ถูกต้องครับจมูกยาวๆเลยที่
อ่า
เห็นจมูกก็รู้แหละ
ตะมูกอะไรตะมูก
การ์ตูนต่อไปครับ
อุ้ยมิกกี้เมาส์
บ การ์ตูนต่อไปครับ สาม
อ๋อ
Angry Bird
ถูกต้องครับ
ไม่รู้เลย
เบิร์ด
ไม่รู้เลย
การ์ตูนต่อไปครับ
อุ้ย
สโนไวท์
ถูกต้องครับ
มาตรง
รู้แล้วรู้แล้ว
ตอนแรกนึกว่าซินเดอเรลล่า
ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
การ์ตูนต่อไปครับ
เฮ้ย
สาม
ไอ้เนี่ย
สอง
รู้แล้ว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 
ครับ
เฮ้ย
ทุกเช้ามีดู
ฝาแฝดอ่ะ
ไปแล้ว
น้องอ่ะ
ฟีเนียส
ถูกต้องครับ
กับเฟิร์ส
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 อ่ะผิดผิดผิด
ถูก
การ์ตูนต่อไปครับ
มีพ่อ
ถูกต้องครับ
เย่เย่เย่เลยการ์ตูน
การ์ตูนต่อไปครับ
สกูปิดูปิดู
เออสกูปี้ได้ไหมไม่ได้เหรอ
ไปดู
การ์ตูนต่อไปครับ
อุ้ย
เฮ้ย
สาม
ชิปกับเบล
ถูกต้องครับ
อะไรนะ
กระรอกกระรอก
ชิปกับเบล
ชิปมั้งเฮ้ย
การ์ตูนต่อไปครับ
อุ้ย
โอ้
ตัวไอ้นั่นน่ะ
มินเนี่ยนเอ้ย
การ์ตูนต่อไปครับ
อ่ะ
เฮ้ย
สาม
นั่นไงมันชื่ออะไรวะอะไรเนี่ยไม่รู้
รู้แล้ว
ครับ
ผมได้ก่อนแน่
ชื่ออะไรวะ
สาม
ไอหมาโง่นะ
สอง
ไอ้ฉันดูแย่
ไปครับ
คิดว่าใช่นะ
ไปแล้วใช่หรอ
สนุปปี้สนุปปี้
ไม่รู้
สาม
อะไรวะปลาทองมันเนี่ย
ผิดครับ
ตุ่นปากเป็ด
ผิดครับ
เฮ้ยหนูว่าสุดปลาแบบเหมือนกัน
อ๋อ
ปลาปักเป้า
ผิดครับ
ดูนี่ดู
ปลานีโม่
รู้แล้วรู้แล้ว
ปลานีโม่ถูกต้องครับ
เฮ้ย เฮ้ย
การ์ตูนต่อไปครับ สาม
ไอตัวฟองน้ำอ่ะ
สอง
ไอตัวฟองน้ำ
เอ๊ะ
ไปตัวของเรา
นี่ดิ
สปอง
อ่ะ
เฮ้ย
ผิดครับเวลา
สปองผม
มกตอบสะพานบล็อกสแวร์แพท
ถูกต้องครับ
ไม่เมื่อกี้ความคิดไม่มันอยู่ตรงตอนท้ายมันชื่ออะไรวะ
การ์ตูนต่อไปครับ
โคตรโหดอ่ะ
สาม
สติช
สติ๊กถูกต้องครับ การ์ตูนต่อไปครับแม่ ตัวอะไรเอ่ย
โอ้โห
พี่ดิมพี่ดิม
ฮัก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 
แม่แม่พี่ดิมพี่ดิม
สาม
เดอะฮักเหรอ
ครับ
อุ้ยจำชื่อไม่ได้ติด
เชรค
เช็คถูกต้องครับ
พี่ทีมอะไรเช็ค
เช็คนะครับ
เคยดูแต่ไม่รู้จักชื่อเลยอ่ะ
อ๋อ
ตัวสุดท้ายครับคืออะไร
โอ้ย
การแก้ว
ตอบได้
ฉับแกะ
สาม
กาเร็วชบาแก้ว
ช่วย
ถูกต้องครับ
<laughs>
หมดแล้ว
เป็นสงกรานต์สงกรานต์
แก้วมันมีดอกไม้